ขอบคุณรางวัลนำใจเด้อ ครับผม ครับ ถึงเวลาสัญญาไว้ ขอน้อมทรงมโนนาย ลงเพียงอ้อมอันแสนอุ่น น้ำใจมิตรที่กาลุน เป็นบุญคุณอันซาบซึ้งบ่มีมือว่าสิลืม นกนี่แสนปลาปลื้ม ยังดำเดิมในความหมายแฟนหญิงชายที่เคยหักมาลายล่วงในสวงกลุ่มนี้ หมอละสุมมาลุ่มเล่าบ่ยอมถอยยังลอยเซิน น้ำมีหกเป็นซื้อเอิญยังเดินหน้าบ่ลาไหล คุณครูบายังยกไว้ ใส่กระหม่อมจอมขวัญเสมอเป็นแสงไฟ ส่องทางให้ภากาว เพื่อเข้าเดียวปีสองแล้วนำผลงานออกน้อมทรง เทพเท่าฟ้าธุรีลง พุทธธรรมสงฆ์มาเรียมกลุ่ม พนมนิ้วเถิงพระคุณเฮ พระคุณ ล้น สวดสวดให้หมอลำจากบาทนะครับพี่น้องครับ ครับผม ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆนะครับที่อยู่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้หมอลำนามวิหคในค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณพี่หนึ่งกรุงเทพบันเทิงน้ำครับเอาเดือนหน้าวันที่สามท่านว่าเด้ออย่ามาอย่าลืมมาเป็นแรงเชียร์แรงใจครับให้หมอลำระเบียบวาทศิลป์นะครับอยู่สถานที่มองนี่ละวันที่สามธันวาคมนะครับพี่น้องคนใดนะครับผมเห็นโทรศัพท์มือถือหายนะครับไปรับได้อยู่หลังเวทีเด้อนะครับผมย่างไปเลยผู้ใดเห็นโทรศัพท์เสียนะครับไปสแกนเอานะครับผม ช่วงนี้กสิเตยเงี้ยวๆให้พี่น้องบ้านเฮาได้มวนได้ซืนกันหนึ่งชั่วโมงกว่าๆผลละเนาะจะได้จากกันเนาะอีแม่เนาะ <laughs> เอาอาจารย์เฮาเตยวันนี้ <laughs> เพลงอย่างละแป๊ก ครับ ครับผม เพลงอย่างก็ครับ ครับโอเคครับโอเคครับ